สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.10.2 นั่นเองนะครับผมเรามาเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มหาแกะกันก่อนเลยนะผม มี achievement ขึ้นก่อนเดี๋ยวลืมแล้วที่มีคนที่ลืมอยู่ โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้มีอะไรหน่อย เจอแกะเอาให้หมด เอาเนื้อด้วยนะใช่แบบ โอเคขึ้นตัดไม้เลยครับ เกมนี้เราเอาชีวิตรอดคืนแรกกันนะครับผมอาจจะไม่นอนนะหรือเปล่าถ้าไม่นอนดีกว่า เราก็ไม่ได้เก่งนะครับขนาด พรีเมียร์ลีกนะครับเกี่ยวที่ไหน ไอ้แค่เราอยู่ในถ้ำเหมือนครับ เหมือนไม่ให้เราเลย แต่เรา เอา อันนี้ครับ ขวานหินนะ ขุดไอ้ไม่ขุดตัดไม้ให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วค่อยเข้ามาครับ สองพอ เยอะไปก็ไม่ดี โอเคน่าจะพอแหละ ไปขุดหินเพิ่มครับ อะไรวะ ถึงนี่แล้วเหรอ เดี๋ยวจะเดินเลยครับ ถ่านเต็มเลย ก็จะเจอแร่เหล็กแล้ว เราคราฟเตาก่อนครับ คราฟเตาก่อน ต่อมาก็ขึ้นเหลือ แล้วก็ ทำที่ขุด ดินนะครับ แล้ว ที่ต้องเอานี้เอาเข้ามาครับเปลืองหิน เปลืองหินไม่เปลืองหินเปลืองหินไม่เปลืองหิน20พอแล้ว มันจะเป็นข้าวนะครับ เดี๋ยวที่70เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ อะไรวะซอมบี้ตัวเล็กนะครับเรียกว่าอะไรวะ ซอมบี้เบบี้อ่ะ ไม่ใช่ครับ นี่เป็นไหนวะ ที่เกียจไปฆ่า แต่มันรำคาญ อะไรวะ ที่ทำไปอันนี้ เออ เจออันนี้เนี่ย มีวางที่ได้ เราหาเม็ดหญ้า เม็ดข้าวครับ เม็ดหญ้ามันก็เสียเลย เอ้าลืม เสียงแปลกๆ แล้วเราโปะไปครับโปะ เสียบ เรามีข้าวกินละแล้วมันกว่าจะโต เราคราฟดาบแป๊บนึง ครับดาบทั้งหมดเลยเยอะเยอะ มาเยอะแยะ มันอยู่ไหนวะ แถวนี้อ่ะ มันอยู่ข้างล่างเปล่าวะ นี่ไง อยู่นี่ เยอะเลย กดที โอ้ยเจ็บ ไป เก็บท่านปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทำเตียงเอ้ยตัดไม้เพิ่มดีกว่า งั้นเราตัดไม้เพิ่มก่อนนะครับ ชวิง เรียบร้อยครับ แค่สต็อปคลิปไปตัดนะขี้เกียจที่มันคลิปเป็นยาวไม่ชอบ โอเคโอ้ย ตอนนี้เรา ต้องทำไฟก่อน คีปเปอร์ มือถือดาบ ไม่มีถือว่านกกูตายไม่คือฆ่ากูตาย โอ้ยไม่ไหวก็หิวแล้ว ไม่ไหวกับไม้แล้ว มันจะเป็นจริงๆก็ต้องใช้หิน เพื่อมาขุดถ่านนะ เนี้ย เรา ทำ เตียงดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามากดด้านเหล็กก่อน โอ้โห ดูตั้งนานแค่เดียว ใช่ มีสั่นด้วย เราขุดดินเพิ่มดีกว่าทำ ข้าวเยอะเลย มีได้แบบแป๊บเดียวมีกินแล้ว สุดยอด เอาเลยแล้วนี่ว่า อะไรวะ โอเคนะได้หรอก ไม่ผมกลัวนี่ไง กลัวน้ำไม่ถึง ไม่สนจะแก้สีใช่ปะล่ะ พูดเองเติบเองก็ตอบเอง ผมก็ล่ะ นี่นะ เพิ่งรู้เนี่ย อ๋อโอเคครับ สุดยอดแล้วเวอร์ชันใหม่ ผมเพิ่งมาแตะจริงๆนะผมก็ ตั้งแต่มันมีเวอร์ชัน 1.10 มันเนี่ยผมไม่แตะนานมากเลยอ่ะ มาจุดก็ทำคลิปไปไกลแล้ว ผมเพิ่งมารู้ เราไปหาในข้าวแล้ว มันจะกินได้ไหมเนี่ยเอาเนื้อกิน เอาเนื้อมาตีเล่น เอาเนื้อมาฟาดหญ้าเล่น โอเคไปจัดไปครับ ทำไมเล่นทีไรต้องมาเจอตรงลานกว้างตลอดเลยไม่ค่อยชอบ เออนี่ก็เลยเนี่ย ที่เหลือไม่เลยแล้ว โอ้จุงสัก แล้วมันจะกินนะ ผมก็ต้อง เอาไผ่อ้อยเขาเรียกว่าอะไร ไผ่อ้อยนะ เรียกไผ่ดีกว่า เอาไผ่เอาอ้อยแบบเฮ้ยอ้อยเนี่ย ไม่ดีเลยเรียกอ้อยใช่ไหม เรียกอะไรก็เรียกเรียก อะไรวะอ่านว่าไงวะ ไม่อ่านไม่อ่านไม่ เป็นที่โคตรเก่งภาษาอังกฤษมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าดีไหมไม่ดีอ่ะไม่มีลงมันไม่ดีหรอก เราไปสำรวจท่าสักแป๊บนึงดีกว่า เอาถ่านเนี่ย เอาถ่านทำทอสนะทำไฟ ขับไงเนี่ยขับเองเหรอวะ โอเคมีแล้วไป เจอคุณดังตัน ไม่ตาย เก็บตังค์ ใช้ตัวนี้ทำทางในตัวต้องเห็นต้องทำอยู่ในตัวด้วยนะ ใจคิดว่าไม่ตัน โอเคเอาละ เอากลับมาเดิมหน่อย เอาแร่เหล็ก ทางมันอยู่ดีเดินไปตกไปตาย ทางไม่ได้เย็นลงอ่ะ เกินคอสนะ อยู่เห็นไหมเสียงไหมวะ ความหีบเนี่ย หีบเก็บของ แอปเปิ้ลนี้ตายแล้วเก็บหิน ทุกอย่างเก็บให้หมดละ ต้นไม้คือธรรมชาตินะ ก็คันหน่อย คันหนาเนี่ย เมื่อกี้ผมลืมไปผมเจอนะเขตไอ้ต้นไม้สีส้มเนี่ย ไม่จะไปทำอะไรดี แต่คิดว่าเรา รอข้าวเพื่อมาให้แกะ แดกแล้วก็ฆ่าแกะ นั่นนะครับผม ก็คือโปะข้าว ข้าวหมดเนี่ย จบ ผมไม่หนักเลยวะ นี่แบบโปร professional โปร professional ว้าวปะ ไม่เข้า คือหายากอยู่นะเนี่ย ตัดไม้เพิ่มดีกว่า ไม่พอแล้วเขาตัดกันแล้ว เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะผมเพราะ ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว โอเคก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe และฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมพูดมันแบบกดมันเป็นแบบทำไมโอเคก็แบบผมครับบ๊ายบาย พูดเดือดทำไมวะ